สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้พามากิน นี่ค่ะ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ มามามาอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าละค่ะ มามามาแสบน้ำกันค่ะ ขออนุญาตคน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 ก่อนนะคะ ผักแก้มหลายๆคือเก่าค่ะ อืม นี่ค่ะ ผักหลายๆคือเก่า มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผักพริกล้อเป็นหน่วยๆเลย มาจะมา จังใดล่ะ เศร้าจังสิบ่โลด <laughs> มาจากแซ่บๆน้ำกัน อืม ถั่วหวานค่ะ แนวกินกับ ยายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเผ็ด ยายเพิ่นเฮ็ดเพื่อเด็กน้อยนำค่ะ ก็เลยต้องกินกับเอา อืม อืม สดน้ำใส่พี่น้อง แบบแซ่บๆนัวๆ อันนี้ อันนี้ผักพาย ผักพายปิ้ง อืม มันบ่ค่อยอันนั้นนะพี่น้อง อืมเนาะ คัดขนาด อืม ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ ผักติ้ว ผักติ้ว แซ่บๆอยู่ทงไฮ่ทงนา น้ำกัน อืม สอนบทตรงหลวงนะ เอาตอนมาพิษพี่น้องเลยอืม บักพริกล้อ ใส่พี่น้องมา ต้นหอม ผักชีลาว ผักขา มา นำกันเด้อจ้า นำกันเด้อ ลมเย็นเย็น ลมเย็นคือเก่า อยู่ทงไฮ่ทงนาจังได๋ก็มีลมเนาะพี่น้องเนาะ ไปถามหาฝน บ่มี <laughs> บ่มีฝน ช่วงนี้ในคลิปก็สิมีผู้เดียวเด้อค่ะ เพราะว่าแฟนเพิ่นเฮ็ดงานค่ะ แฟนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อันนี้พาลูกกลับมาอยู่บ้านค่ะ ก็เลยสิเห็นผู้เดียว เพิ่นว่าโควิดมันหลายเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็เลยอันนั้น เพิ่นก็เลยให้พาลูกมาอยู่บ้าน เพิ่นว่ารู้ตนลูกอยู่กรุงเทพก็บ่มีหม้องพาลูกเลาะพาลูกเล่น เพิ่นเลยโตนลูกค่ะ เพิ่นก็เลยว่าให้พาลูกกลับมาอยู่บ้าน <laughs> ก็เลยนี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปผู้เดียว ขึ้นหอนพ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่ะ <laughs> ขึ้นหอนก็อดเอาเด้อค่ะ คือสิอีกหลายเดือนอยู่ดอกก็สิได้เห็นเพิ่น แสงสิบูบบูบบาบเนี่ยเด้อจ้ะ แดดเดียวแดดเดียวมาเดี๋ยวบด ดอกข่ากำลังออกพี่น้องงามๆดอก ดอกข่า กินกับหอมๆ อืม ไปอืม สีสดก็ ยาก เศร้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าจังสิเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แดด แดดคัก แดดก็แดดฝนก็บ่มี บ่ทันได้ตกฮอดตะกร้าพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำเฮ็ดนาสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้ฝนบ่มีเลย ทางใดเพิ่นใกล้น้ำก็เป็นตาอิจฉาเพิ่นเด้เนาะ <laughs> เพิ่นละได้กล้าได้นาเบิดล่ะ อันทางนี้ไกลน้ำไกลท่า ตะกร้าให้หนึ่งก็บ่ทันได้ อืม อืม ให้หน้าให้หน้าดุดใหม่ กำลังปรับอันนี้อยู่ กำลัง เกลี่ยข้างหน้าเพิ่นอยู่ สิพาปลูก อันนั้นพี่น้องเอ้ย ปลูกกกล้วย ปลูกข่า ปลูกข่าปลูกหัวสิงไข่ปลูกบักพริกพอได้กิน ซดน้ำซดน้ำ อืมแซ่บขนาด มึงแนวแก้ม <laughs> ได้หมองว่างดีเลยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดแค่น้อยให้ <laughs> ตะหักตะหัก แค่น้อยพ่อใหญ่ทวดเพิ่นเฮ็ดให้ อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย นะ สดแซ่บๆเหมือนกัน พริกล้อหน่วยใหญ่ๆ เอาเด้อบัด ใส่พริกล้อแล้ว เว้ย หน้าก็สิมืดๆแน่เนาะพี่น้อง หันบ่ถูกทางเพิ่นเลยไงบ่ พาพี่น้องเบิ่งทุ่งนา เบิ่งงัว โอ้ย ทั้งบักพริกร้อยทั้งบักพริกสด ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาหวาน กินสดได้ด้วยจ้ะแซ่บหวาน
เอาไปให้ดีแล้วก็เลยทำไป เว้ยบอกว่าห้องเลยตาแม่พอดา เออเขาเฮ็ดเรื่องที่ที่จะฝืนมาโหลดมานั่งอีกหน่อยเนี่ยนั่น
หวาน
ให้แก่ดี ว่ามันก็จะเย็นดีแค่นี้เฮ็ดตอนนี้มันเฮ็ดมาก โลกมาเนี่ยเนี่ย
โอ้ย เริ่มเย็นดีขนาดพี่น้อง อยู่ใต้ร่มไผ่
แม่บอกให้มืดแล้วบานทึกหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนี้แค่มาเดือนไม่ค่อยรู้มันไม่เหมือน
อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้ำ แซ่บคัก <laughs> พามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่าเนาะค่ะ แซ่บๆถ้าจังไดถ้า พุนราคาโควิดซาได้ไปกลับไปกรุงเทพ เนาะจังสิได้เห็นพ่อใหญ่อีกเทื่อนึง ช่วงนี้ก็ เบิ่งผู้เดียวกับทุ่งนาไปก่อนนะคะ <laughs> แล้วจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้นำเป็นกำลังใจให้นำเนเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ